งานในวันนี้นะคะ ใครที่ทำงานไม่เสร็จครูอะไม่ให้นักเรียนออกไปเล่นนอกห้องค่ะ ตอนเนี้ยใครยังทำงานไม่เสร็จคะ
พวกหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอ๊ยครูกำลังถามหาคนที่ทำงานไม่เสร็จค่ะ พวกเธออะจะยกมือกันทำไมคะ
หนูค่ะครูหนูยังทำงานไม่เสร็จเลย
โอ๊ยเธอที่ทำงานช้าเหมือนเต่าเลยนะคะ นี่ใครที่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ย สามารถออกไปเล่นนอกห้องได้เลยนะคะ
แล้วจะทิ้งกล้องไว้แบบนี้เหรอคะ สงสารเขาว่า
ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละถ้าอ่อนแอก็ไปเกิดใหม่เลยค่ะรำคาญ
คุณครูใจร้ายจัง
นี่ยายก้องผ่านมาจะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเธอทำงานเสร็จหรือยังอ่ะเฮ้ยทุกคนยายก้องหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยครูนั่นอะไรอ่ะ ครูบอกว่าให้หนูมาเกิดใหม่ หนูก็มาเกิดใหม่แล้วไงคะ ฮะ ยาย